สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม สาม นอยในงวดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะคะมาแบ่งปันชุดสรุปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมก็ขอบคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชม ก็ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ แนวทางเดินไม่ค่อยดีเนาะน้องแอดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ก็จะเดินดีเป็นสำหรับลาวพัฒนามากกว่านะคะ ช่วงนี้ก็ลาวเข้าสามงวดติดนะคะสำหรับวิ่งรุ่นที่ห้านะคะ ก็มาตามต่อนะคะ ของวันจันทร์ก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะคะสำหรับลาวพัฒนาเนาะส่วนฮานอยวันนี้นะคะก็ฝากคำเตือนนะคะ เช่นเคยแนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวมาตามกันเลยนะคะของวันนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆน้องแอดได้เด่นไปที่ สี่ กับ สาม นะคะ ส่วนตัววิ่งตัวฟันน้องแอดฟัน สี่ นะคะพี่ๆวันนี้เนาะถ้าใครชอบก็ตามนี้ได้เลยนะคะ เน้นไปที่ สี่ สาม สี่ สาม นะคะ แล้วก็ สี่ สอง สี่ สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง นะคะพี่ๆ แล้วก็ สาม หนึ่ง นะคะพี่ๆ วันนี้เนาะขออภัยนะคะ ขออนุญาตเพิ่มศูนย์มาอีกตัวนะคะ กันไปที่ สี่ ศูนย์ นะคะพี่ๆ แล้วก็ สาม ศูนย์ นะคะ วันนี้ก็ศูนย์นะคะ ก็น่าจะมีนะคะ คิดว่าเพราะว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะศูนย์ชอบเดินนะคะพี่ๆ แต่ตัวนี้น้องแอดไม่ได้เน้นที่ สี่ ศูนย์ นะคะ เน้นไปที่ สาม คู่นี้นะคะ แต่ศูนย์นี่ก็เป็นกันไว้เนาะสามตัววันนี้ให้ไปที่ ศูนย์ สี่ สาม นะคะก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบศูนย์ก็ตัดเล่นนะคะสำหรับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม นะคะพี่ๆ ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้ก็แล้วกันนะคะสำหรับฮานอยวันนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ส่วนรัฐบาลไทยนะคะก็จะลงให้นะคะพี่เดี๋ยวขออนุญาตคำนวณนะคะ รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะสำหรับลาวนี่เข้าสามงวดติดแล้วนะคะพี่ๆแต่ตัวเจาะตัวเน้นนะคะน้องแอดไปเน้นให้ในกลุ่มนะคะ โค้งสุดท้ายไม่ได้ลงให้นะคะสำหรับลาวเนาะท่านใดอยากได้ตัวเน้นตัวเจาะสามารถเข้าไปรับในกลุ่มได้นะคะ สามารถเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ โอ เอ็น นะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะท่านใดอยากจะเข้ากลุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ปังๆนะคะ วันนี้โชคดีร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ